สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาลจักรครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไม้ประดับนะครับไม้มงคล นะครับที่บริเวณหน้าบ้านเฮานั่นแหละครับพี่น้อง นะครับบอนสีโบราณนะครับสวยๆงามๆเลยนะครับอยู่ในวัยการเจริญเติบโต ที่เต็มวัย นะครับที่พร้อมที่จะ สามารถแยกขยายได้แล้วครับพี่น้องตอนนี้ นะครับ ไม้ประดับไม้มงคลที่บริเวณหน้าบ้านเฮาส่วนมากก็ โตเต็มวัยแล้วครับพี่น้อง นะฮะ ทุกชนิดสวยงามมากๆเลยนะครับ นะฮะทุกๆชนิดทุกสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิง นะฮะ อันนี้เป็นบอนสีนะครับกำลังแตก กอแตกเงานะครับผม พร้อมที่จะสามารถแยกขยายได้แล้วครับ นะฮะสามารถที่จะเอาลงกระถางไม้ได้แล้วนะครับพี่น้อง เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับใบบางใหญ่เลยนะ <laughs> นะครับผมฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคกครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาชม ไม้ประดับไม้มงคลนะครับเป็นบอนสี นะฮะการเจริญเติบโตเต็มวัยแล้วนะครับพร้อมที่จะ สามารถแยกขยายได้นะครับ พี่น้องในเบิ่งเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับผม นะฮะ กำลังแตกหนองามๆเลยก็มีนะครับ นะฮะพี่น้องในเบิ่งตอน ใบสีเพิ่นนะครับกัดสีเรียบร้อยนะครับสีแดงชมพู นะครับกระดูกสีเพิ่นชมพูเข้มเลยนะครับ อันนี้อีกกระถางหนึ่งนะครับผมเป็น กระถางรองลงมานะครับกำลังออกนอนะครับกำลังมีลูกออกมา หลายนะครับพี่น้องนะครับแยกออกได้เป็น สองสาม กระถางพุละนะครับ หันยังบ่ทันได้แยกเนาะผมก็ได้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง สีสันของเพิ่นนะครับใบของเพิ่นนะครับใบใหญ่กว้างนะฮะ รูปหัวใจนะครับพี่น้อง <laughs> ลักษณะกระดูกเพิ่นแดงสีชมพูนะครับกระดูกแดงชมพู ขอบใบเป็นสีเขียวอ่อนนะครับประกอบด้วยสีเขียวเข้ม นะฮะกระดูกใบแข็งแรงนะครับเส้นใบ นะครับ อันนี้เป็นบอนสีโบราณบอนสีบอนบ้านเฮานะครับ นะฮะพี่น้องพี่น้องในเบิงเนาะ นะฮะ อันนี้เป็น ฤาษีผสมนะครับพี่น้อง ฤาษีผสมนะครับลักษณะเป็นใบที่ ยักษ์ยักษ์นะฮะใบยักษ์ มีขอบใบสีเขียวอ่อนนะครับประกอบด้วยสีเขียวเข้ม บริเวณกลางใบเพิ่นกะเป็นสีม่วงนะครับออกสีม่วงสีชมพูเข้มนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้ ประดับนะฮะไม้ไม้ประดับไม้มงคล ประดับประดาในครัวเรือนเนาะพี่น้องเนาะ ในบ้านเฮานะครับสวนหน้าบ้านผมนี่แหละ <laughs> นะฮะ เป็นฤาษีผสมครับสามารถขยายได้นะครับตอนนี้ก็ได้เนาะนะฮะเอา กิ่งก้านนะครับแยกเอากิ่งที่เป็น กิ่งไว้นุ่มสาวนะครับพี่น้อง เอาไปปักชำได้เลยนะครับ เฮาก็เตรียมกระถางไว้นะครับ ก็มีดินส่วนหนึ่งนะฮะมีขี้ฝุ่นนี่นะครับเป็นฝุ่นขี้งัว นะฮะฝุ่นขี้งัวมูลขี้งัวเฮานี่แหละนะครับ ขอให้เป็นมูลขี้งัวแห้งเด้อพี่น้องเด้อมันจังบ่ขึ้นล่านะครับผมเอาผสมกับ ดินธรรมชาติเฮานี่แหละนะครับ ดินล้วน นะฮะ ขึ้นไวนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับช่วงนี้ นะฮะถือว่าเป็นหน้าฝนอยู่นะครับ แต่การดูแลรักษา ฤดูกาลหน้าฝนก็ ก็ต้องระมัดระวังเนาะครับพี่น้องเกี่ยวกับ อ่าแมลงนะครับ เกี่ยวกับแมลงเกี่ยวกับบักหอยเลียนั่นแหละ <laughs> มันสิมากินใบนะครับ นะฮะก็ต้องเบิ่งแยงกันอยู่ตลอดเวลานะครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับพี่น้อง อีหยังก็ตามสร้างนะครับพืชผักนะครับต้นไม้ นะครับมันก็ต้องการความดูแลเอาใจใส่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับตอนนี้เป็นฤาษีผสมสวยๆเลยนะครับ ยอดสวยๆนะครับพี่น้อง ฤาษีผสมประกอบกับฮกหลงนะครับแน่ <laughs> อันนี้เป็น โพเงินโพทองนะครับพี่น้องเอามาปลูกประมาณสองเดือนถึงสามเดือนนี่แหละนะครับใบบางใหญ่เลยนะครับ โตเต็มวัยแล้วนะครับโพเงินโพทองนะครับผมรูปหัวใจสีเขียวเข้มนะฮะกระดูกสีเขียวอ่อนนะครับ สีขาวสีเขียวและกระดูกเพิ่นนะครับ ลายยาวมานะครับใบยาวเรียว คล้ายๆรูปหัวใจคล้ายๆรูปใบโพธิ์เนี่ยนะครับพี่น้อง โพเงินโพทองนะครับเป็นพืช คล้ายๆเป็นบอนเนี่ยนะครับอ่าเป็นบอนชนิดหนึ่ง นะฮะ เป็นบอนชนิดหนึ่งซึ่งชื่อว่าโพเงินโพทองนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องเบิงลักษณะของใบ ลักษณะรูปลักษณ์สันฐานเพิ่นนะครับ อันนี้คือ โพเงินโพทองนะครับพี่น้องครับโตเต็มวัยแล้วนะครับใบใหญ่เลยนะครับ นะฮะใบใหญ่ นะฮะ ใบใหญ่งามๆเลยนะครับโพเงินโพทองนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆนะครับให้เพิ่นเบิ่งเงาเพิ่นนะครับ เงาเพิ่นกำลังแตก หนอแตกยอดแตกกอออกมานะครับ กะพร้อมที่สามารถที่จะ แยกขยายได้นะครับ โพเงินโพทองก็ขยายบ่ยากนะครับผม โดยการเอาเงาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอาเงาเพิ่นแยก เอามาทำความสะอาดล้างน้ำจักน้อยแล้วก็เอามาเตรียมดินไว้นะครับเอามาลงกระถางได้เลยนะครับ คือถ้าเราบ่ขยายเมื่อเขาโตเต็มวัยแล้วนะครับมันก็สิเฮ็ดให้ อ่าต้นมันแน่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับต้นแน่นต้น แออัดนะครับ เพิ่นก็สิการเจริญเติบโต แย่งอาหารกันนะครับในกระถางเดียวเพิ่นก็ ก็สิบ่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ เราจำเป็นต้องนำมาขยาย เพื่อให้เขาได้ สร้าง นะครับสร้างหน่อสร้างยอดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตัวนี้สิเป็น นางกวักนะครับพี่น้อง นี่นะครับนางกวักใบบักงามเลยใหญ่ๆนะครับผม นะฮะ นางกวักมหาเสน่ห์ บอนอยู่หน้าบ้านเฮานะครับผมผมเฮ็ดเป็นสันเป็นสันไว้นะครับ นะฮะเพื่อให้ เขาได้อยู่ร่วมกันเนาะเฮาดูแลได้ง่ายนะครับ อันนี้ยังยังเป็นโพเงินโพทองอยู่เด้อตัวนี้เด้อ <laughs> เออเออนะฮะ โพเงินโพทองนะครับแซมขึ้นมาน้ำนางกวักนะครับ แต่ว่าคนละถางนะครับคนละกระถางอยู่ นะฮะแต่ว่า อ่าอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็เลย เอามาโฮมกันนะฮะ <laughs> นะ อันนี้น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์นะครับผม นะฮะใบใหญ่ขึ้นกันนะครับพร้อมที่จะสามารถแยกขยายได้นะครับ เสน่ห์จันแดงนะครับเสน่ห์จันแดงสังเกตเบิงก้านใบของเพิ่นนะครับสียาวเรียวเลยนะครับ นะครับ ใบหนา นะครับออกรูปใบโพธิ์ นะฮะใบใหญ่นะครับพร้อมที่จะ ขยายได้นะครับเสน่ห์จันแดงนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายนอนะครับพี่น้องในกระถางเดียวเนี่ยนะครับมีหลายนอ ตอนนี้ผมมีเสน่ห์จันแดงอยู่ สามสี่ กระถางนะครับ นะฮะ ไปขอเพิ่นมา <laughs> พี่น้องให้มาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดบุตรหรือคนไทโคกครับ พาพี่น้องมาเบิงไม้ประดับไม้มงคล บริเวณหน้าบ้านเฮาตามความเชื่อว่า ปลูกแล้วเฮ็ดให้ร่มรื่นนะครับ เฮ็ดให้เฮา มีความสุขทางด้านกายและใจนะครับเป็นไม้มงคล อันนี้สิเป็นตระกูลอะโกนิมานะครับพี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นแสงเงินแสงทองนะครับผม ตระกูลอโกนิมาสวยงามนะครับขอบใบเป็นสีแดงสีชมพูนะฮะ สีแดงชมพูสวยนะครับ มีลายสีชมพูนะครับบริเวณใบเพิ่นนะครับ บริเวณฐานเพิ่นนะครับ ตรงนี้กำลังแตกนอนะครับผม กำลังขยายออกมา แต่ว่าพี่น้องเห็นบอนี่บักหอยเลีย <laughs> นะฮะ บักหอยเลียนะครับผมนี่โตกินเลยครับเนี่ยกินยอดกิน <laughs> กินบอนสีเฮานะครับ พี่น้องก็ต้องเบิ่งต้องแง่งนะครับผมนะฮะ ต้องเบิ่งต้องแง่งอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยมันเช้ามาแรกเนาะ นะครับถ้ามือใดมันแดดก็ต้อง รดน้ำเพิ่นนะครับเพื่อว่าให้เพิ่นเหี่ยวนะครับ การดูแลก็เอาให้เพิ่นอยู่ บริเวณที่ล่ำไล่ล่ำไล่นะครับแสงแดดล่ำไล่ล่ำไล่นะพี่น้องเนาะบ่ให้แดดจ้าจนเกินไป นะครับถ้าเพิ่นแดดจ้าจนเกินไปเพิ่นก็ เฮ็ดให้การปรุงอาหารของแล้วก็แสงแดดเพิ่นเฮ็ดให้ให้ต้นเป็นเหี่ยวนะครับพี่น้อง นะฮะ เฮ็ดให้ต้นเหี่ยว อันนี้ที่เป็นเสน่ห์จันทร์นะครับให้พี่น้องเบิ่งคักๆเลยนะครับบริเวณเงาก่อเพิ่นนะครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนหรือเสน่ห์จันทร์แดงนะครับผม พี่น้องเห็นตอนนี้ที่ออกดอกเด้อนะครับ นะฮะออกดอกอยู่นะครับนี่ บริเวณเงาเพิ่นนะครับออกมานี่ นะฮะ ถือว่าเพิ่นเจริญเติบโตเต็มวัยเต็มที่แล้วนะครับ สามารถที่จะ นำมาแยกขยายต่อได้แล้วนะครับได้สองเงาสามเงาพุ่นละผมว่านะ <laughs> นะฮะ ถ้าเฮาบ่ขยายตอนนี้ก็ เฮ็ดให้บอนเฮาเฮ็ดให้ ต้นพืชเฮานี่ก็แออัดยัดเยียดนะครับผม นะฮะในกระถางเดียวเนาะก็สิแย่งอาหารกันนะครับ นี่ผมให้พี่น้องเบิ่ง ใบของเพิ่นนะครับเสน่ห์จันทร์นะครับตอนนี้ อันนี้จะเป็น รวยไม่เลิกนะครับ รวยไม่เลิกเฮากะ ออกนอออก ช่อมาหลายนะครับกำลังออกดอกนะครับ รวยไม่เลิกนะครับ การดูแลรักษาก็บ่ยากนะครับสามารถแยก แยกขยายได้นะครับเอานอเอาหยังเพิ่นนี่ละนี่ละเอาเงาเพิ่นนี่ละนะครับแยกขยายได้หลายนะครับได้หลายต้นอยู่นะครับ บอนสีฮกหลงนะครับผมตอนนี้ นะฮะเพิ่นกะจะเริ่มเติบโตเต็มวัยแล้วนะครับ การกัดสีของเพิ่นสวยงามมากๆเลยนะครับสี ชมพูแดงเขียวนะครับลวดลายไปตามใบ เรียวยาวนะครับลักษณะเป็นใบรูปหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ <laughs> ผมก็บรรยายไปตามภาพที่พี่น้องเห็นเนาะนะครับ อวยมาทางฤาษีผสมอีกมุมด้านมุมอีกด้านหนึ่งนะครับฤาษีผสมงามๆนะครับ เป็นพืชที่ขยายง่ายนะครับฤาษีผสมนะครับ การดูแลกะบ่ยากนะครับพี่น้อง นะฮะ แต่ว่าช่วงที่เราขยายออกมาเราก็เอามันเพิ่นเอาเพิ่นไว้ห่มแหน่ก็แล้วกันเนาะเอาไว้เป็นตรงแสงแดดลำลีลำไร นะครับเอาเป็นแสงลำไรลำไรเพื่อ ที่จะ ไว้เขาเหี่ยวนะครับพี่น้องครับหรือเอาไว้ห่ม นะฮะหลังจากที่เราปักชำแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่เอาเพิ่นตากแดดนะครับ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น นางกวักนะครับอันนี้เป็นนางกวักนะครับพี่น้องออกยอดงามนะครับ นะฮะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ